กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับนี่อยู่ผม G.M Gumakill อีกเช่นเคยนะครับนี่อยู่ในเกม Royal Casino นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการยิงปลาสี่คนนะครับ ให้เรากดไปที่ยิงปลาสี่คนเลย ที่ระดับกลาง ก็เลือกปืนที่เราต้องการนะครับปืนนี้ กดล็อกเป้านี่ล็อกเป้านี่ต้องเป็น วี พี นะครับถึงจะมีกดค้างไป แล้วก็ นี่เลือกล็อกยิงตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดออโต้ไปเลยแล้วก็นี่นี่ ไม่รู้มันจะได้เสร็จแล้วก็พยายามนี่ พยายามลัดตัวใหญ่เขานะครับ เรามั่นใจว่าเรายิงตายแล้วก็ยิงไป ปลาสายฟ้า ไป นี่ ครับ เนาะถ้าเรามั่นใจว่ามันแตกแล้วก็ยิงไปครับ นี่ให้มันล็อกไปพยายามลัดตัวใหญ่ได้เยอะๆนะ คนลัดตัวใหญ่ นี่ไม่ได้ไม่ทันเขาครับ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆนะครับ พานี้มาแล้วก็พยายามยิงนะฮะ เราทำไมคนอื่นไม่ยิงอ่ะ เราก็ลองยิงครับ แตกไหม ก็นี่ล็อกใหม่นะครับแล้วก็ เรื่อยๆแล้วก็ยิงใหม่ ล็อกมัน ได้เลยเราได้นะครับ ก็เล็ง ก็ยิงไป นี่ ยิงไปยิงนะ นี่ได้มาอีกแล้ว ได้มาอีกสามหมื่นได้ง่าย ยิงอีก นี่ได้อีกแล้วนะ สูตรนี้แตกง่ายยิงไป นี่ นี่ได้เยอะฮะตอนนี้ได้สามหมื่น เท่ากันนะ สวยรัดตัวใหญ่ มาก็ยิงไป พยายามยิงปลาปลาโบนัสนะครับ นี่ได้อีกแล้ว นี่หางเงือกหางเงือกหางเงือก นี่ได้อีกแล้ว เห็นไหมเรื่องง่ายๆเทคนิคนี้มันจะบวกกับบวกครับผม นี่นี่เลยนะ อ๋อ เอาไปเอายิงไป เฮ้ยเฮ้ยยิง ไม่แตกแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็กดนี้ปั๊บล็อกล็อกใหม่ครับก็ยิงตัวเล็กให้เรา เข้ากันนะฮะ เฮ้ยรับแล้ว เฮ้ย ได้ไม่ได้ฮะ อันนี้เราได้บวกมาจากสี่แสนมาเป็นห้าแสนแล้วก็ล็อกไปดูล็อกดูแล้วก็ยิงลาดมัน ปุ๊บได้เห็นไหมถ้าเรามั่นใจว่าเราลาดได้ก็ ลาดเลยนะฮะ นี่เราได้แล้วนะฮะ ได้ไงฮะ เรื่อยๆ เออไม่แตกยากจังเลยครับ ได้ไหมครับ ได้เข้าไป ไปก็ยิงยิง ไปจรวดฮะ ไปจรวดก็ได้ไหมปลา ไม่เงี้ยเอามายิงกันอัตโนมัติฮะ ไงเริ่มได้ มัน เสียง ได้ฮะแล้วก็ยิงไปอีกเลย นี่เนี่ย นี่ปลาไหลไฟฟ้ามาแล้วก็ หาตัวมาครับหาตัว ปลาไหลไฟฟ้าอยู่ไหนวะ นี่เราก็ยิงยิงปลาไหลเลย ปลาไหลไฟฟ้านี่เราจะได้เยอะนะฮะ ปลาไหล ไม่แตกแล้วก็เปลี่ยนนะเอาแตกพอดี นี่ แตกรัวๆเลยนะฮะ นี่เราได้นี่ ใช่ไหม เดี๋ยวไปมันยิงมันนะครับ ไปยิงไปยิงไปเลย ไปมันยิงไป จะได้เท่าไหร่ลุ้น รอดูครับ ลุ้นนะฮะถ้าได้พอ ร้อยไหม ไปเรื่อยๆโอ้สวยสวย ไปไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะฮะ ยิง ไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆอีกสามวิ เฮ้ย นี่ นี่เราก็พอนะฮะ ก็นี่นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆก็เอาสามารถนำไปใช้กันได้นะครับมันก็มันก็พอแค่นี้กันนะ เล่นไปเรื่อยๆก็ ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับเพื่อนใหม่ก็สามารถใส่โค้ดเพื่อรับหนึ่งแสนชิปที่ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือใครที่ยังไม่มีเกมก็สามารถดาวน์โหลดที่ Play Store นะครับ หรือ App Store นะครับ ก็ ใครที่อะไรก็สามารถ กดที่ลิงก์ดาวน์โหลดได้ครับ คนที่มีเทคนิคหรืออะไรก็สามารถกดเข้ากลุ่มที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อไปแลกเปลี่ยน เทคนิคการเล่นกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนที่เข้ามารับชมจนจบครับ ขอบคุณครับ